อันนี้เขาจะเรียกว่าอ่างขี้ไก่นะคะ นี่ แต่เดิมทีไม่ได้ชื่อนี้นะคะ ไม่ได้ชื่อว่าอ่างขี้ไก่ เขาเรียกว่าอ่างจีไก่ แต่ก่อนนะคะ มีนายพรานมาหาของป่ามาหาไก่อย่างเงี้ยค่ะมาหาไก่ป่าสัตว์ป่า เขาก็จะใช้บริเวณนี้นะคะ ถอนขนไก่เผาไก่จีไก่นะคะ ธรรมชาติบ้านเรา น้ำใสเลยนะคะ จะมีลูกอ๊อดนะคะ ลูกอ๊อดเขียดโม่ เขียดตะปาด ตอนเด็กๆนะคะมาเล่น น้ำใสไหลเย็น เป็นอ่างใหญ่เลยนะคะตัวนี้ ลึกมาก ขนาด เท่าไหนล่ะ นี่จะชอบเล่นอ่างนี้แต่ก่อน สาวเกษตรไทยบ้านจะชอบเล่นอ่างนี้นะคะ ตอนร้อนนี่ลงมาอาบน้ำนะคะ น้ำไหลมาจากภูเขาน้ำใสไหลเย็น นี่ สวยงามนะคะ บรรยากาศรอบๆก็เป็นป่าไม้ ป่าชุมชน เนี่ยนะมาม่า มาม่าก็มา <laughs> ลูกชาย มาชม วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ไม่ได้เอาไม้ มา ขาตั้งกล้องมาอาจจะสั่นนิดนึง ให้ดูชมบรรยากาศนะคะ วันนี้มาหาเห็ด ก็เลยมาดูน้ำ น้ำน่าเล่นมากเลย ถ้ามีเพื่อนมาจะลงมาเล่น นี่มาคนเดียวไม่ได้เตรียมชุดมา นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะ แต่ทางจะมายากนิดนึง ตัวนี้ สวยงามนะคะ สูดอากาศได้เต็มปอดเลย จะลื่น เรามาหาเห็ดกันต่อค่ะ เป็นป่าเห็ดค่ะนี่ เป็นป่าชุมชนนะคะ ไม่ใช่ป่าสงวนนะ หาเห็ดได้ค่ะ เดี๋ยวขอตัวหาเห็ดก่อนนะคะ มามามาแล้ว